ช้างไทย ช้างกับการพระราชสงคราม นับแต่โบราณช้างมีบทบาทสำคัญยิ่งในกิจการบ้านเมือง ทั้งเป็นพาหนะในการเดินทางและใช้เป็นยุทธปัจจัยในการศึกสงคราม ดังปรากฏว่าเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดได้ชัยชนะ ในสมัยอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะสังหารพระมหาอุปราชาของพม่าสิ้นพระชนเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง การจัดกองทัพไทยตั้งแต่โบราณช้างเป็นเหล่าหนึ่งในจตุรงคเสนาคือพลช้างพลม้า พลเดินเท้าและพลช่าง พลช้างถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการรบใช้ประจันบานมีอำนาจกำลังชนสูงประดุจดังรถถังในปัจจุบัน ในการเดินทัพมีการจัดกระบวนคดเป็นหมวดต่างๆเช่น ช้างดั้ง เดินอยู่กลางริ้วกระบวนหน้า ช้างกัน เดินอยู่กลางริ้วกระบวนหลัง ช้างแส้ ตรวจตราริ้วนอกทั้งสองข้างทำหน้าที่สารวัตรช้าง ช้างพังคาผูกเครื่องมั่นสำหรับพระยาเสนาบดีและเจ้าประเทศราช ช้างแซง เดินเป็นริ้วเรียงกันทั้งสองข้างตลอดแนว พระคชาธาน ช้างส่งของพระมหากษัตริย์ ทัพช้างโคตรแล่น ตั้งสัปปคับเดินอยู่ท้ายกระบวนช้างใช้ประจันบานในเวลารบ ในสนามรบช้างจะแยกประจำอยู่ในพยูหรือกระบวนการตั้งทัพต่างๆร่วมกับจตุรงคเสนาอื่นๆตามตำแหน่งหน้าที่ที่ตนสังกัดอยู่ เพื่อเข้าประจันบานกับข้าศึก ตั้งแต่สมัยธนบุรีเป็นต้นมาการใช้ปืนมีมากขึ้น ช้างจึงลดบทบาทในการเข้าประจันบานกับข้าศึกลงเพราะสู้อำนาจการยิงของปืนไม่ได้แต่ยังใช้เป็นพาหนะและใช้ในการขนส่งในกองทัพได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งปัจจุบัน